สุขสบายดีพมอแม่พี่น้องมื่อนี้พบกับผู้ขาบ่าวก,โกโนอจำพรมื่อนี้โอกาสดีสีมาเราประวัติศาสตร์ความเป็นมาของประเทศลาฮอร์จิกจักหน่อยนะพมอแม่พี่น้องโดยสพามณประวัติความเป็นมาของเจ้าสหยเสฐาธิราชว่าปัจจุบันนี้กำลังมีการแห่คู่ปั้นเจ้าสหเสฐาธิราชกับสร้าง,งสาร้างศาลเนาะ ลงไปปฏิสถานใบยอยู่ที่อัตเปอร์ครับออพี่น้องสัน้นหัวขามีโอกาสดีมีเวลาดีกรสิมาเห่าประวัติคมเป็นมาของเจ้าหญิงสิสาทาธิราชบาเพินมีประวัติคมเป็นมานไหนเป็นเป็น,ปนมหากษัตริย์ที่มีความเก่งกาจสามารถอยู่ในประเทศลาวเขาเป็นบุคคลที่สําคัญของประเทศลาวกับวา่าแมนของอาณาจักรลาวลันสร้างน้องผมพี่น้อง โดยเฉพาะเมนเพิ่นได้ย้ายนครหลวงจากนครเชียงทองมาอยู่นครลงงกัน์ซึ่งเฮาได้เห็นมูลมนมูลมนดกของ่นในปัจจุบันนี้มีหลายสิ่งหลายอย่างเนาะผมเห็นน้องสนั้นเพื่อเป็นบ่บ,บ,บเป็นการศึกษาเสียเวลาเฮาจะมาฮู้จักเกี่ยวกับเจ้าสียญะญเศรษฐาธิราชอแม่พี่น้องเจ้าเสียญะญเศรษฐาธิราชมีนามเดิมว่า เศตะวังโสเศตวังโสเกิดปีมะเมียคอศ1534สื่อพระราชบิดาสื่อพระญาโพธิโพธิสาราชเป็นพระเจ้าสิริสวิตผู้ปกครองอาณาจักรลาวลันซ้างอยู่พระราชสวังงยุนครนเซียงทองนะพอมพี่นอ้องอ่อยุนครเซียงทองและ พระนานดาดืสืว i v าะนางยอดคําซึ่งเป็นบุตรของพระเจ้าชีวิตยอยู่เชียงใหม่เมื่อตอ้นเยาว์วัยพระเจ้าสัญญาสิรธิราชเป็นคนที่เฮี้ยนเก่งเพ่นได้ศึกษาศิลปศาสตร์ศิลปะหยดต่าต่างๆอยู่ที่วัดป่าอยู่ในนครเชียงทองในระยะต่อมาเพิ่นอายุได้14ปี ก็มีพระสงฆ์ภรักผู้ใหญ่ที่อยู่นครเชียงใหม่มลาละทนานยละทนานยผนไปปกครองอยู่นครเชียงใหม่ผููเป็นบิดาหรือว่าพระราชบิดาพระญาโพธิสาราก็ดีอกดีใจหลายทีลูกของตัวเองจะได้ปกครองเป็นพระเจ้าสิบิตนครเชียงใหม่ ก็เลยแต่งให้พระเจ้าเสียชัยธาธิราชไปปกครองอยุนครเชียงใหม่นะพี่น้องไปปกครองนยุนเชียงใหม่ในปีคศ1548ต่อมาในระยะต่อมาปีคศ1 5 5 0พอพระราชศิดาพระเจ้าโพธิสาดก็ได้เสียชีวิตลง ฉะนั้นสนาอม,มาตย์ทั้งหลายจึงได้เต่งตั้งพญาหย,ยดลือหยดลือเกี่ยมไปนำเอาพระเจ้าสญ,ญาเสธทาธทิราชไปบอกข่าวแก่พระเจ้าสญ,ญาเสนาเสธาธิราชว่าพระราชสวีดาของเจ้านี่ของขวันพระองค์นี่ได้เสียชีวิตแล้วขอให้พระองค์จงกลับเมือปงปงพระศพ ของพระราศบิดาหลังจากนั้นพระเจ้าสยาเสถาธิราชก็เลยกลับขึ้นมากลับขึ้นมาแล้วก็มาทําพิธีได้บวชจุงบวชจูงพระราชบิดาหลังจากบวช็นทีสําเร็จเช็ดชิ้นแล้วพวกเสนาอามาตย์ทั้งหลายก็เลยแต่งตั้งเคลืออนว่าแต่งตั้ง พระเจ้าสียญ,ญเสถาทิลาชขึ้นเป็นเจ้ามหาชีวิตอาณาจักรลาวล้านสร้างเสียงทองได้ใส่พระนามว่าพระอุท,ท,ญญทัยภูธรบวรสียญเสถาธิราพัวนาฏทนาวดปกครองสองนครคือนครเสียงทองและนครเสียงใหม่ได้ปกครองสองนครเนาะคือว่าเป็นบุคคลที่มีความสามารถมีความเก่งกาสามารถ สามารถปกครองในทั้งสองนครก็คือนครเสียงทองและนะครเสียงใหม่ต่อมาพระองค์ได้บำรุงพุทธศาสนาเป็นบุคคลที่เคียงขัดทางศาสนาเป็นบุคคลที่มัดหมักทําบุญทํากุศลหมักลงวัดลงวาเพิ่นได้บอกให้ระชาสนยุดเศร้าต่อกัน ถือหีดคลองปเฟนีอันเก่าโดยเฉพาะเป็นการถือผีการทรงเจ้าเขา่าผีเพิ่นบอกขอยุกเลิกทุกอย่างเพิ่นให้ประชาชนหันมาถือาศาสนาพุธโดยศรัทธาอันแห้งกล้าพระเจ้าเชยะเรษฐาจึงสร้างพระธาตุหลวงพระธาตุหลวงเวียงจันทร์อันใหม่โดยเฉพาะเมนสร้างกวมธาตุเก่าเพราะว่าธาตุเก่าที่พระอรลหันสร้างนี่มันเป็นธาตุที่น้อย เพิ่นก็เลยสร้างใหม่เป็นถาดที่ใหญ่มหฮืมาที่เราเห็นปัจจุบันนี้เพิ่นสร้างในปีคศ1 5 6 6โดยโดยใส่สื่อว่าเจดีโสแก้วมณีต่อมาได้สร้างวัดป่าลือศีสังหอนวัดปากัดทองที่น้องยังยังคำสร้างเจดีกลมถาด ว่าเหน่าวูเขาหลวงแล้วก็สร้างวัดพนน้องกดที่น้องคายสร้างเจดีกรมธาตุสีโคตตะบูนอยู่เมืองน้องอยู่เมืองทักแขกปัจจุบันนี่ธาตุสีโคตตะบูนเพิ่นเดินทางวัวสีโคตตะบูนแล้วเพื่อนก็สร้างธาตุอีหังเนะาะสังพุทธิสังขรธาตุอิหังอยู่บ้านท่าอีหังแข้งสวรสดิขี ปัจจุบันนี้แลวก็เพนยังปฏิสังขรณ์พระาธาตุพนม,มอยู่ที่นครพนม,มนาอ,อ,อ,องผมเองพี่น้องมาฮอดปีคศ1572ถือพระสังฆราชกับพญานาคนกรกบนอกผมเอ,องพี่น้องวัน้ึิมาว,ว่าเรื่องการกรบฏของพญานาครกับพระสังฆราชผู้ที่มีควมามง่งยเไพสูงอยาก เป็นเจ้าสิวิตแทนพระเจ้าสสนสิสธาและพระสังฆราชผู้อยากเป็นพระสงฆ์เป็นพระราชาขณะหรือว่าเป็นพระสังฆราชอยู่ในอนาคตลเราล้า,านสร้างจึงคิดหาอุบายทำให้พระเจ้าสสญาิิธาทิลาัเนาะพ่อแไ่พี่น้องก็เลยแต่งคน ไปบอกพระเจ้าเสญาเศรษาธิราชว่าอยู่เมืองอยู่เม no. um ืององค์การเนาะเมืององค์การคืออัตตือปัจจุบันนี่ผมไม่นปนองว่าเจ้าเมืององค์การกระบฏต่อพระเจ้าเสญาเสรษฐาธิราชแข่งบ้านแข่งเมืองพระญานนครกับพระสังขราชวางแผนร่วมหัวกันวาสีอาขาพระเจ้าเสญาเศรษาธิราชเนาะผมไม่ไปนอง ก็เลยทำอุบายล่อพระเจ้าเสนาเสถาธิราชลงมาปราบเมืององค์การพระเจ้าเสนาเสถาธิราชก็เลยเสื่อใจคิดวมม่าบแมอุบายก็เลยแต่งทหารหลวงลงไปปราบปามพญาองค์การอยู่แข่งอัตปือปัจจุบันนี้พ่อแม่พี่น้องก็เลยเอาทหารยกพลทหารทั้งหลายลงมาเมืององค์การ หลังจากลงมาหอดเมืองวงการแล้วพญ,ญานาครนก็ทำบูบายทำบูบายก็เลยหลอกล่อให้เจ้าเสนาเสถาธิราชเข้าไปในวงล้อมของพญ,ญานาครนที่ได้วางแผนไว้แล้วก็เลยเข้าไปหลังจากเข้าแล้วก็เลยซุ่มโจมตีเห็นห้ทหารของพระเจ้าเสนาเสถาธิราชแตกสลุกผู้ภายไปแตกสลุกผู้ภายไปแล้ว ยังเหลือทหารบวอีกจากคนเนอะอยู่ในพ,ญญร,ร,พระเจ้าเสญาเสถาธิราชพญานครก็เลยเอาสร้างซนสร้างของพระเจ้สญญาสญาเสถาธิราชก็เลยเหตให้สร้างของพระเจ้สญญาสญาเสถาธิราชล่มแล้วก็เอาดาบพันคอพระเจ้าเสญ,ญาเสถาธิราชหลังจากนั้นพระเจ้าเสญ,ญาเสถาธิราชก็เลยเสียชีวิตอยู่ที่อัน,น,น เมืององค์การนะพ่อแม่พี่น้องพระญาคนครก็เลยเอาศุของเจ้าสสวิตพังไว้อยู่ขางต้นยางสองตน้นพ่อแม่พี่น้องแล้วก็บอกกับเซนาหรือว่าพวกทหารทั้งหลายว่าห้ามบอกไพเร็ขาดว่าพระญานาครเป็นคนขาพระเจ้าเสนะเสถาธิราชหลังจากนั้นพระเจ้าสเสนเสถาธิราชเสียชีวิตแล้ว ในเมื่อแฮมสามคำเดือนอายปีคศ1572รวมมาอยู่ของเพื่อนได้38ปีอยู่กกใกล้กงยางสองต้นอยู่เมืององค์การและมาเล่าเรื่องประวัติส่วนตัวของพระเจ้าเสยยะเศรษฐททีราชเนาะพพิ้องพระเจ้าเสยยะเศรษฐิราชมีเมียอยู่สคนมีโอรส มีโอรสก็คือโอรสสามคนเนาะก็คือโอรสพระไซผู้ท,ที่หนึ่งเสวาพระไซเกิดจากนางสามสีเป็นบุตรตีของพญ,ญาเมืององ์การก็คือเมืองอัตตเปืน,นันนเดงที่สองเท่าหนอเมืองประสูติจากพนางเทพธิดาบุตรพญ,ญาพญ,ญาสุสุรินทร์ทุไซเนาะซึ่งเป็นทหารเอกของพระเจ้าเสญ,ญาสิธา อชโอรสผู้ที่สามประสูติจากพนางประเทพสัตตีประเทพสัตตีเนาะผมพี่น้องประเทพสัตตีซึ่งเป็นลูกของเจ้าสีวิตของอาณาจักรเคิร์นว่าอาณาจักรของประเทศไทยเนาะกรุงศรีอยุธยาเป็นลูกของกรุงศรีอยุธยา หลังจากนั้นพญานาคก็เลยกลับไปนะครลงเวียงจันทร์ว่าว่าอันเจ้าสายาชิตาธิราชได้หายสาบสูญได้หายจากสูญจากกันนั้นอยู่ในเมืองอันองค์การหลวอัตปือต่อมาระยะหนึ่งเกิดซึก ขคงพม่าได้มาทำลายนครหลวงจันทร์ก็เลยเหตุให้นครหลวงจันทร์เกิดศึกสงครามเกิดให้เสียสงครามในแกพมา่าโอรสซือวา่าพระไซได้ถืออ่าได้พบหนีไปกับแม่นเนาะคือนางสามสีพบพบหนีไปอยู่ เมืององค์การไปอยู่น้ำพอตาพอเถาเนาะพอปูเคอนอสำหรับลูกเถวหนอเมืองแลกาเสนามาทั้งหลายบางคนก็เลยถึกเจ้าชีวิตพมา่าจับโตไปเป็นโตประกันอยู่ในอณาจรรักรของพมา่าอณาจรรักรของบุรงนองเนาะหลังจากพระ พระไซเนาะพระไซกลับลงมาเมืององค์การรืองอัตปิอมาแล้วได้ยินชาวบ้านได้ยินพอข้าเอินวานายหอยายหอยผูกขายควยขายงวัวเราสู่อาพระไซลูกเจ้าเสนาเสญ,ญาสิทธิราชวาพระเจ้าเสญ,ญาสิทธิราชได้เสียชีวิตอยู่ในเมืององค์การศพของิ่นตั้งอยู่ในนั้น ต้นยางสองต้นหลังจากนั้นพระไซโกโหว่าพอของตัวเองได้ถือรอบสังหารจากพญานครจึงเกี่ยมทหารที่อยู่ในเมืององค์การแล้วกับไปปราบพญานครหลังจากปราบพญานครแล้วก็เลยเหตุให้พญานครนั้นสู่กับ พระไซวัวแพ้ก็เลยเหตุให้ถึกพระไซขาตายหลังจากนั้นผ,ผู้ที่ปกครองนคนลงจันทร์ย่านพระไซก็เลยปบพากันขี่เรือขามไม่นำ้ำเหตุนในเรือล่มอยู่กลางไม่นำ้ำพากันตายมาเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องหลังจากนั้นพระไซได้ขึ้นปกครองนคนลงเวียงจันทร์เป็นทีเียมหอยแล้วก็เลยขิดขนึงถึง่อที่เสียชีวิตอยู่อันตะปือก็เลย ว่าเอากับแม่ว่าสิลงไปสร้างาตดอยู่อัตตปื้เรานพ,พี่น้องก็เลยพากันกลับลงไปสร้างาตุสร้างาตดพื้นที่สํา,าเ,สเร็จเทบร้อยแล้วว่าจะทําพิธีเอากระดูของพอเขาทาัดยังมีพวกทหารสมุนของพญานครได้เข้ามาจับโตของพระไซเนาะแล้วก็เอาพระไซไปฆ่าทิมเสีย หลังจากนั้นพวกพระสงฆ์อยู่ในเมืององค์การพวกผู้รักผู้ใหญ่ก็เลยเอากระดูของพระไ่น์ไปใส่ในถาตัวใหญ่ส่วนถาตัวน้อยเม่นใส่กระดูของเจ้าเสนาเสถาธิราชพ่อแม่พี่น้องอันนี้คือประวัติความเป็นมาของพะญญระเจ้าเสนาเสถาธิราชพ่อแม่พี่น้องเ้ลยละเอียดละเอียวชีวิตของเพืน่นเอิ่นว่า ต้นขางต้นนี่ดีอยู่แต่ว่าเสียตอนปลายนะพ่อพี่น้องอันนี้ก็ถือว่าเป็นบทเฮียนให้เก่ผู้ปกครองทางลายให้มีความระมัดระวังดวโดยเฉพาะผู้อยู่ใกล้เนื้อใกล้ตัวให้มีความระมัดระวังนนคนที่ทำ,ทำหายเฮาได้ก็คือคนอยู่ใกล้เนื้อใกล้ตัวเทาที่สุดที่สามารถทำหายเฮาได้ผู้อื่นจะบ่มีความสามาจะทำหายเฮาได้สนั้นคนละไว้ คนที่ใกล้เนื้อใกล้ตัวไว้ใจคนที่คือไว้ใจเัาคนระวังตัวไว้เราพ่อแม่พี่น้องอ้าวลังจากพ่อแม่พี่น้องพังแล้วกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพ่อแม่พี่น้องทางเฟซบุ๊กทางยูทูบเป็นกำลังจิตกำลังใจให้ผู้ข่าวผู้สางคิปสางเรื่องนิทานเล่นซีมีเรื่องประวัติศาสตร์ต่างๆมาเล่าสู่พ่อแม่พี่น้องพังมือนบุบหมดกะดีสมน้ำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องโค้งหัวกันหน่อยศึกษามากอะโปรลาเป็นไรไม่เกี่ ຄົນເສັ້ນຕາໄປເສັ້ນຕາ